Meta8News ครบสดทุกข่าว
นี่ขาไปตั้งแต่ที่คอนโดเลยจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้กระบวนการที่แบบพาร่างพี่ซันนี่มาถึงที่วัดแล้ว
ใช่ครับ ก็เมื่อวานที่ไปที่คอนโดเพราะว่าคือตอนนั้นยังติดต่อทางญาติยังไม่ชัวร์ว่าติดต่อได้แล้วก็จะเดินทางมาได้ไวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอดีพี่อยู่ใกล้
อืม อืม ค่ะ
พี่ก็เลยเข้าไปก่อนเพราะ ว่าอย่างเคนก็อยู่ตราด
อืม
แล้วก็อย่างจิมมี่เขาติดโควิดอยู่ตอนนี้ครับผมก็เลยต้องไปที่คอนโดก่อนเพื่อไปประสานไปคือไปดูเหตุการณ์ไปถึงที่ปุ๊บแล้วก็รอญาติมาพี่ก็ถึงเอาตัวออก
อืม ค่ะ เออตอนนี้คือติดต่อทางญาติทางไหนได้แล้วบ้างคะพี่ญาติที่
อ๋อหมายถึง
เข้ามาช่วยดูแลตรงเรื่องของงาน
ญาติของ ใช่ครับใช่เมื่อวานครับใช่
อืม เป็นน้องเป็นยังไงเป็นหลาน
เป็นหลาน คือนันใช่ครับกับคุณแม่เขา
อืม อืมซึ่งคุณแม่
แล้วก็ กระจายข่าวให้เพื่อนๆกลุ่มกีตาร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเห็น
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เคนจะมาครับแล้วก็วันที่21กับพวกน้องยุ้ยพวกน้องมาพีเตอร์เกิร์ตอะไรเงี้ยจะมา
อืม อืม อืม
ครับ
ความผูกพันนี่ยังไงบ้างคะพี่
ความผูกพันก็เป็นเพื่อนร่วมวงคือเราสนิทกันอยู่แล้วครับแล้วก็แต่เพียงแต่ว่าที่เจอครั้งสุดท้ายคือเมื่อคอนเสิร์ตคีตาเมื่อ2
กับพี่ซัน
ปีที่แล้วที่ก่อนจะ
อืม
ยกเลิกไปที่ตอนใช่ครับใช่แล้วจากนั้นมาก็คือมีการทักทายกันในกลุ่มของคีตา
ตอนซ้อมกันใช่ไหมคะ อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาหายไปก็ยังคิดอยู่ว่าซันนี่มันหายไปแต่ปกติจะต้องมา คืออยู่ในกลุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
อืม อืม มีเอะใจไหมครับที่มีช่วงที่แบบเพื่อนเราหายเงียบไปเลยจากกลุ่ม
เมื่อจริงๆเอะใจไงก็ยังคิดอยู่เมื่อไม่กี่วันนี้เลยว่าซันนี่หายไปไหนอะไรเงี้ยคือก่อนหน้าประมาณ
อืม
2-3 วัน ก่อนหน้าวันหนึ่งยังคุยถึงเรื่องซันนี่กันอยู่เลย
ค่ะ
ฮะใช่ครับแล้วเสร็จแล้วก็มาเมื่อวานกุ้งโทรบอกพี่ซันนี่เสียแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยตอนแรกนึกว่าอำเล่นไปมาอ้าวไม่ได้อำแล้วก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวออกไปฮะ
ได้ถามในกลุ่มเพื่อนไหมครับว่ามีใครติดต่อเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ที่
คุยล่าสุดตอนไหน
น่าจะเป็นกุ้งครับพอดีกุ้งทางนิติอ่ะเขาเห็น โทรเขาไล่ในโทรศัพท์ของซันนี่แล้วเสร็จแล้วก็โทรหากุ้งโทรหาพี่มัม
อืม อืม
ให้เบอร์กุ้งโทรหาพี่มัมก่อนแล้วพี่มัมให้เบอร์กุ้งมาแล้วก็กุ้งเสร็จแล้วกุ้งก็โทรมาบอกพี่ก็เลยโพสต์ขึ้นเฟซเลย
อืม อืมอย่างอาการป่วยของพี่ซันนี่นี่คือเขาไม่ได้อัปเดตกับเพื่อนเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้อัปเดตซันนี่เขาเป็นคนใจแข็งครับคือ
อืม
เวลาเขาป่วยเขาอะไรเขาจะไม่บอกใคร
อืม
แม้กระทั่งเขากับคุณแม่เขาก็ไม่บอกเพราะว่าเขากลัวคุณแม่เขาคิดมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ค่ะแต่ว่าเพื่อน
ทุกคนจะรู้ว่าเวลาซันนี่ป่วยเนี่ยจะไม่รู้จะรู้ตอนที่หายแล้วถึงมาบอกอะไรเงี้ยครับ
อื ม
ๆค่ะแสดงว่าช่วงที่หายไปเพื่อนๆเองก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วแบบเออน่าจะไม่
ส่วนตัวเรามัน
ใช่ปกติคือปกติเนี่ยจะมีคือเขามาคุยในไลน์กลุ่มบ้างก็ยังว่า
ปกติ
อืม
เอ๊ะทำไมช่วงนี้ซันนี่เงียบไม่มาตอบโต้ไม่เวลาพี่นีโน่หรือพี่บุ๋มอะไรเขาโพสอะไรซันนี่เงียบไปเลยก็ยังเอะใจอยู่เหมือนกัน
อืม
สำหรับเรามันมีลางบอกเหตุอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะพี่
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยก็ถึงช็อกไงเมื่อวานนึกว่าเป็นอำเล่นไงเพราะ
อืม
ว่ากุ้งโทรบอกนึกว่า โทรมาอามเพราะว่ากุ้งไม่เคยโทรหาอะไรอยู่โทรมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนๆได้มีการคุยกันไหมคะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรทำเพื่อแบบ
อืม
ให้พี่ซันนี่เป็นครั้งสุดท้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับอย่างเคน
ได้คุยกันหรือยัง
อืม
รู้ข่าวปุ๊บเมื่อเคนก็วันนี้ก็ประสานกันก็บอกว่าถามเคนว่ามาเมื่อไหร่เคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วก็มาฟังพระ
อืมยังมีงานอะไรค้างๆของยูโฟที่อยากจะทำนอกจากคีตาไหมครับพี่หรือว่ามีแค่โปรเจกต์คีตาอย่างเดียวที่ยังค้างกันอยู่
เอ ใช่ครับมีแค่โปรเจกต์กีตาร์เท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ก็แอบเสียดายเนาะพี่นิกเนาะที่แบบว่าเออก่อนหน้านี้ก็ซ้อมกันมาเนาะ
ครับ ใช่ครับตอนนั้นก็ซ้อมอย่างดีแล้วเสร็จแล้วมาเจอโควิดซะก่อนก็เลยต้องพับโครงการไปก่อนแล้วก็รอกะว่าถ้าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมีการคงจะมีการทำใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม ลอง
สิ่งที่เพื่อนๆยูโฟหรือว่าแฟนคลับยูโฟยังคงคิดถึงภาพความเป็นพี่ซันนี่คืออะไรบ้างคะพี่
เขาลา
อ่า โอ้ถ้าแฟนคลับยูโฟที่คิดถึงซันนี่ก็น่าจะมีหลายเรื่องอยู่ครับเพราะว่าซันนี่เขาตอนหลังๆเขาก็มีมาดูดวงดู
อืม
ดวงซันนี่อะไรซันนี่เกาดวงใช่ไหมแต่เชื่อไหมว่ากับเพื่อนๆในวงซันนี่ไม่เคยดูให้เลย
อืม อา
<laughs> เราเคยถามมันทำไม
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไมคนอื่นดูให้หมดแต่เพื่อนในวงไม่เคยดูให้เลยอะไรเงี้ย
อืม เออ
ค่ะ
เห็นว่าถ้าผู้ชายมานะไหนดูลายมือหน่อยซิอะไรเงี้ย
<laughs>
ค่ะ
อย่างความประทับใจภาพความทรงจำของเราในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปีนี่มีอะไรบ้างครับ
อืม
ก็โอ้มีเยอะมากครับแต่ที่นั่นที่สุดก็คือเรื่อง ตอนที่รวมวงครั้งแรกเนี่ยตอนแรกยังไม่รู้ว่าซันนี่เป็นกระเทย
อืม อืม
นะฮะ เราก็ช่วงนั้นคนที่ไม่ชอบกระเทยเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ตอนมารู้เขาเป็นกระเทยปุ๊บรีบประชุมวงเลย
อืม
เฮ้ยอย่าคิดอะไรกันเองในวงนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืมๆ
แซวกัน
เออ
<laughs> แต่เขาก็ไม่เคยนั่นเลยนะอ่าฮะ
อืมอืม
อืม ความน่ารักของเขานี่เขา take care เพื่อนหรือว่าใส่ใจเพื่อนแค่ไหนอะครับพี่
เขาเป็นคนที่ ความสม่ำเสมอมากกว่ากับเพื่อนเขาก็ ดีเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าบางทีเขาก็วีนวีนเหวี่ยงเหวี่ยงตามสไตล์เขาแต่เราก็รู้อยู่เขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม เออ เออ
พี่นิกอยากพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะกับ
อืม
ก็ขอให้ซันนี่ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
เพื่อนคนนี้
ไม่ต้องห่วง คุณแม่ไม่ต้องห่วงสุนัขเขา
อืม
ห่วงสุนัขเขามากก็รู้สึกว่ามีหน่วยงานที่เอาไปดูแล
ค่ะ
อา
แล้วนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
มีแต่พวกเรานี่แหละ
อือหืออืม
ที่ยังต้อง ใช้ชีวิตกันต่อไปเขาไปดีแล้วครับ
อืม
อืมเมื่อกี้ได้ตอนรดน้ำศพได้พูดหรือบอกอะไรยังไงไหม
ก็บอกว่าไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะเพื่อนอะไรเงี้ยคือไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
อืม
เพราะว่าอันนั้นนะตอนนั้นนะเขาได้คงได้เป็นผู้หญิงละเป็นนางฟ้า
อืม
ค่ะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
ที่สิ่งที่เขาอยากจะเป็นใช่ครับ
ค่ะ อืม
แต่เขาป่วยนี่เขาไม่เคยบอกเพื่อนอันนี้ที่นั่นอยู่แบบ ถ้าเขาบอกเพื่อนๆเราก็ยังหาทางที่จะช่วยเหลือเขาได้อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนติดค้าง
สิ่งหนึ่งที่เราแอบติดใจเสียใจอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่มารู้เมื่อวานปุ๊บมารู้ยิ่งมารู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่กับหมา2ตัวแล้วก็แบบคือ ป่วยมากจนคือลุกจากเตียงไม่ไหวแต่ก็คือไม่มีโทรบอกใครอะไรเงี้ยแบบก็รู้สึกแบบไม่ดีเลย
อืม
นะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะพี่นิ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
กค่ะอินเสิร์ต